เอาละครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านมาปั้มยอดไลค์ Facebook นะครับแบบรวดเร็วทันใจบริการใหม่ล่าสุดนะครับผมจากเว็บ KMM-TH ดอท คอม นะครับผมเว็บนี้มั่นใจการันตีได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับผมใช้มาหลายรอบหลายคลิปนะครับผมลองไปดูได้เลยนะครับผมมีหลากหลายคลิปมาก สี่ห้า คลิปนะครับตอนนี้ทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมตอนนี้ก็มาดูเทคนิคการปั๊มนะครับว่าใช้บริการไหนดีที่สุดแบบไหนเร็วที่สุดดีที่สุดยังไงที่สุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคไปเลยเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าของ Google Chrome นะครับเช่นเคยนะครับผมวิธีการเข้านะครับอย่างง่ายนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเว็บนี้นะครับผมแล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ดูไว้นะครับผมนี่คือการปั๊มอย่างง่ายรวดเร็วทันใจนะครับผมแล้วก็ประหยัดเวลาของท่านมากด้วยนะครับ โอเคนะครับเข้าไปที่ค้นหาเลยครับผมเราจะพิมพ์คำว่า KMM ที เอช ดอท คอม นะครับผม โอเคถ้าเกิดใครที่เคยพิมพ์มาบ่อยๆแล้วมันจะขึ้นเหมือนผมนะแต่ผมขอกดไปเลยดีกว่านะครับผมตรงนี้เลยกึ๊บ มันจะขึ้นเลยนะครับเป็นหน้าแรกนะครับผมในการค้นหานะก็คือ KMM-TH นะครับผมจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็กดเข้าไปเลยในเว็บนะครับผมปึ๊บ เมื่อเราเข้ามาในเว็บนะมันจะขึ้นเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นหน้าตาอย่างอื่นคือไม่ใช่นะครับผมต้องหน้าตาอย่างนี้เท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับ โอเคสีฟ้าสีขาวนะครับประมาณนี้นะครับผมเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามอะไรอย่างนี้นะครับผมทั้ง Facebook TikTok Instagram วี เค แล้วก็ เอส อี โอ หรือว่าต่างๆนะครับผมสามารถทำได้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมคนที่มี ไอ ดี Password นะครับผมคือชื่อผู้ใช้รหัสผู้ใช้อะไรเงี้ยก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็กดไปที่สมัครสมาชิกด้านล่างเลยนะครับผม เนี่ยกดไปปุ๊บมันจะเข้าหน้าสมัครนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากนะครับผมสมัครเสร็จปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับอย่างรวดเร็วเลยนะทุกคน โอเคนะครับผมผมขอข้ามขั้นตอนในการเข้าล็อกอินนะครับผมไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราล็อกอินเข้ามาในหน้านี่ละในหน้าเว็บละนะครับผมก็จะมีบอกชื่อผู้ใช้นะครับผู้ใช้งานอ่าชื่อของผมเองนะครับผมเป็นรหัสนะแล้วก็ยอดงงยอดเงินคงเหลืออ่าขออภัย <laughs> ยอดเงินคงเหลือนะครับผมอ่า หนึ่งร้อยสิบห้าจุดยี่สิบ สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมเข้าง่ายทำง่ายแล้วก็ล็อกอินง่ายสมัครก็ง่ายนะครับผมคราวนี้มันจะขึ้นมาที่โปรดอ่านก่อนสั่งซื้อนะครับอันนี้จะเป็นคำเตือนนะครับเป็นคำบอกไว้ก่อนว่าคำอธิบายว่าต้องซื้อยังไงเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดูไว้ก่อนนะดูตัวอย่างนะครับประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ขึ้นมาก็จะเป็นพวกหมวดหมู่ในการซื้อนะครับอ่าบริการที่ผมจะพาทุกท่านมาดูนั้นเป็นบริการกดไลค์ Facebook นะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่ทำแฟนเพจต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายขาวสายเทาสายดำหรือสายอะไรก็แล้วแต่ท่านนะแต่ว่าเราสามารถปั๊มมันได้ปั๊มมันได้นะครับผม ปั๊มมันให้มันแบบปังๆไปเลยเลิศๆไปเลยนะครับผมแบบคือลือคือลืออ่ะประมาณนั้นอ่ะโอ้โห นะครับโอเคอันดับแรกนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าเนาะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คนที่จะมาดูเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับดังนั้นก็จะพูดถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วคนที่อยากจะดังเป็นแบบเออเป็นคนดังเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเป็นเน็ตไอดอลนะครับผมก็สามารถดูได้นะ <laughs> อ่าอันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับหมวดหมู่บริการ โอเคตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกบริการนะครับผมก็อย่างว่าครับผมผมจะเอาบริการ Facebook นะครับมันมีให้เราเลือกเยอะนะทุกคนสามารถทำได้ TikTok ผมก็ทำไปแล้วนะครับผม โอ้เหลือ Facebook เนาะเออ Facebook เอ้ย Facebook ทำแล้วก็มีทำหลายอย่างอยู่แล้วคราวนี้ก็เหลือของเอ่ออะไรนะที่ YouTube ใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็จะมาเป็นเอ่อบริการนี่ครับผม Facebook เนาะสามสิบวันคราวนี้มาเลือกดูนะครับ บริการที่เข้ามาใหม่นะครับผมตอนนี้นะถือว่าใหม่นะก็จะเป็นถูกใจเหมือนกันมันจะมีถูกใจหลายแบบนะทุกคนให้เราสังเกตดีๆนะครับไอ้ตัวนี้ที่ผมเห็นอันแรกเนี่ยจะเป็นถูกใจโพสต์ Facebook หนึ่งร้อย เค ไม่รับประกัน ไม่รับประกันนะครับผม ห้าถึงยี่สิบ เค นะครับ เอส สาม แล้วก็เป็นเป็นรูปสามดาวนะครับผมสี่สิบแปดบาทต่อ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไลค์นะครับ โอเคคราวนี้มาดูที่สองนะครับผมอันที่สองคือถูกใจโพสต์ Facebook หนึ่งร้อย เค เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รับประกันนะครับผมแต่ว่าก็คือ สิบ เค ต่อวันนะครับผมโคตรไวด้วยนะเนี่ยดูความไวของเขานะครับผมแต่ว่าหนึ่งดาวนะหนึ่งดาวนะครับผมแล้วก็ห้าสิบหกบาทนะครับผม โอเคตรงนี้รับประกันนะตรงนี้รับประกันแน่นอนว่าได้ชัวร์นะครับอันต่อมาเลยครับผมถูกใจโพสต์เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมก็จะเป็น Facebook ราคาถูกที่สุด ยอดขึ้นเร็วนะครับผมแล้วก็คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับผมเป็นรูปไฟสี่สีดวงอะ <laughs> นะครับผมสี่สิบสองบาทนะครับผมต่อ หนึ่งพัน ราคาถูกมากนะครับผมโอเคเราจะมาลองใช้ตัวนี้ครับผมเพราะว่าตัวนี้อ่ะก็บอกว่าเป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นบริการที่ดีนะครับหลังจากเรากดเลือกเรียบร้อยนะครับมาดูข้างล่างครับผม คราวนี้ผมจะต้องดูว่าเออเงินผมพอไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเวลาเฉลี่ยอยู่ที่หลายชั่วโมงนะมันมันโอเวอร์ไปเปล่าอ่ะ <laughs> พันชั่วโมงเลยเหรอ โอ้โหอ่ะโอเคครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับคราวนี้ไปดูที่ปริมาณก่อนครับปริมาณผมอาจจะเอาสักหนึ่งร้อยอ่ะดูก่อนนะ ถ้าราคามันน่าสูสีสักหน่อยหนึ่งร้อยอยู่ที่สี่บาทหนึ่งพันนะครับผมอ่ะขอสัก หนึ่งพัน ได้ไหม หนึ่งพัน หนึ่งพัน โอเคครับ นี่อ่ะโอเคนะครับทุกคน หนึ่งพัน อยู่ที่สี่สิบสองเหมือนที่เขาว่านะครับผมแต่ว่าผมจะเอาเพิ่มกว่านี้ดีไหมไม่ดีกว่านะครับเอาสัก หนึ่งพัน นี่แหละเอาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเต็มๆตานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของของผมเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บ อันนี้คือ Facebook ส่วนตัวผมนะครับผมสามารถเข้ามาแอดได้นะครับแล้วก็มาสอบถามได้เนาะ นะครับผมก็ติดต่อได้ครับผม โพสต์ที่ผมจะไป อ่าไม่มีโพสต์ของตัวเองเลยฮะ
ถ้าเกิดว่าใครเชื่อในเรื่อง
<laughs> เอาโพสต์อะไรดีอ่ะ
หรือว่าบางเคส
お前は。
อ่า มีเอ่อโพสต์นี้ก็ได้ครับผมโพสต์วันแม่เอ้ยไม่ใช่วัน ปีใหม่นะครับโอเคเอาเอาโพสต์นี้ก็ได้นะทุกคนอ่ะเอาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเพิ่งตาลายนะทุกคนอย่าเพิ่งตาลายนะครับผมอ่ะดูไปก่อนนะครับดูไปก่อน อ่าตรงนี้คือมันจะขึ้นมันจะขึ้นหน้าโพสต์เสร็จแล้วเราก็กดไปที่จุดสามจุดนะให้เราคัดลอกลิงก์นะทุกคนคัดลอกลิงก์ตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมข้างล่างครับล่างสุดเลยนะล่างสุดนะครับผมจะเขียนว่าคัดลอกลิงก์นะครับผมกดไปเลยครับปุ๊บอันนี้คือการคัดลอกลิงก์เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กดไปที่ตรงแถบลิงก์เลยนะครับผมเมื่อเราเข้าตรงแถบลิงก์ให้ผมกดค้างไว้นะครับแล้วกดวางไปเลยนะครับท่านผู้ชมมันอาจจะมีวางหลายรูปแบบแล้วแต่ท่านเลยนะครับตรงนี้ก็วางไปแล้วปุ๊บเรียบร้อยเราซื้อ หนึ่งพัน นะครับผมอ่ะเมื่อเราซื้อไปปุ๊บแล้วเราก็กดสั่งซื้อปั๊บ อ่าเรามาดูครับว่ามันสำเร็จหรือไม่อ่าเงินหายไปครับเงินหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคชำระเงินเสร็จแล้วนะครับผมอ่าระบบได้ทำการสั่งซื้อให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับเนี่ยมันก็บอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับว่าเป็นลิงก์อะไรนะปริมาณเท่าไหร่นะครับเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมโอเคคราวนี้มันไวมากนะครับเขาบอกว่าไวมากนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งดูที่ขีดสามขีดข้างบนเหมือนเดิมนะครับผมผมแนะนำให้ทุกท่านทุกท่านทำตามเลยนะครับผมโอ้โหลิ้นจะพันกันอยู่แล้วนะ <laughs> ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับผมอ่ะโอเคเข้ามาปุ๊บ เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมผมก็ดูดูว่าเอ๊ะดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยยอด นะเห็นไหมถูกใจโพสต์ Facebook นะครับรูปไฟสีดวงนะครับผมก็จะมีสถานะรอดำเนินการนะครับผมอ่ายอดคงเหลือยังอยู่ถึงพันเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต้อง refresh สักหน่อยก่อน อ่ะ สถานะก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Facebook ของผมเลยดีกว่าว่าตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นหรือยังนะครับยอดของผมตอนนี้มันจะอยู่ที่เอ่อสามสิบ สามสิบสองเนาะใช่ไหมประมาณนี้นะครับอ่ะเราเห็นเลขสามสิบสองเป็นเลขกลมๆตรงนี้นะครับผมก็มันก็ไม่กลมเท่าไหร่อะเนาะเออ <laughs> นะครับผมโอเคนะดูว่ามันจะไหลขึ้นหรือเปล่านะครับผมสำหรับ อ่ะโพสต์ตัวนี้นะครับเอาละครับตอนนี้มันเริ่มไหลขึ้นแล้วทุกคนมีคนเริ่มมากดแล้วนะครับผมเริ่มมีคนกดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา refresh ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมมันสามสิบสองเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่แล้ว สามสิบหกแล้วครับผมเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมาเรื่อยๆเห็นไหมมันจะเป็นอ่า มีทั้งคนไทยมีทั้งเวียดนามมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนไม่เป็นไรเราอย่าไปไปสนใจตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมาเรื่อยๆนะทุกคน มีทุกชนชาติมีทุกชาติเลยครับผมที่จะมากดไลค์เรานะตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผมสามสิบหก สี่สิบอ่าดูไปด้วยกันเลยตอนนี้ครับผมไม่ต้อง refresh แล้วครับมันขึ้นเรื่อยๆครับผมเป็นสี่สิบห้าแล้วทุกคนมาครับสี่สิบห้ามาแล้วครับผมมาแล้วครับมาเรื่อยๆนะทุกคนมาเรื่อยๆดูดิมันจะขึ้นเป็นห้าสิบไหมนะครับผมซื้อไว้เอ่อพันหนึ่งแต่ว่ามันเฉลี่ยก็ค่อนข้างนานอยู่นะ นะดูดิปึ๊บขอ refresh หน่อย หกสิบแล้วนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่มันได้เยอะๆนะครับผมเอาเลยครับผมมาถึงจุดนี้แล้วนะครับผมก็คือ หนึ่งพัน ไลค์นะครับโอ้โหเรามาถึงนี้แล้วนะครับผมเป็นยังไงครับผมนี่ครับผมมันขึ้นเร็วจริงๆเลยนะครับใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับผมไม่เกินนี้จริงๆนะผมนั่งดูอยู่เนี่ยไหลขึ้นแบบปัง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 โหโคตรเร็วอ่ะบอกเลยครับผม แบบถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาอาจจะแบบโพสต์ขายทุเรียนโพสต์ขายองุ่นอะไรเงี้ยกดปุ๊บทีเดียวปังทีเดียวโหรับรองว่ายอดปังปังแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการโชว์คร่าวๆนะเวลาแบบเอออยากมาโชว์แบบปั้มไลค์แบบจะปั้มไลค์ตัวเองให้มันดูแบบดูดีมีภูมิฐานนะก็แนะนำเลยนะครับผมเว็บ KMM-TH นะครับผมเว็บ KMM เว็บนี้รับประกันได้ความปลอดภัยเป็นเลิศนะครับผม ก็การันตีจากผู้ใช้มากมายนะครับผมก็ได้ <laughs> บอกเลยว่าก็ดีจริงๆอะนะเออดีจริงๆนะดูดิใช่ไหมดูดิขอ refresh อีกทีนี้ปุ๊บมันถึงเท่าไหร่ละ มีแถมด้วยนะครับมีแถมขึ้นมาด้วยโอ้โหขึ้นแถมอีกแถมด้วยนะเนี่ยโอ้โหโอเคนะครับผม จัดไปเลยครับผมต้องบอกเลยว่าอย่ารอช้านะครับผมอยากปังวันนี้อยากขายดีกระตุ้นยอดขายให้มันแบบสุดๆจริงๆให้มันเลิศๆเลยนะครับผม จัดไปเลยครับวันนี้ซื้อเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ